แม่ ระวังขนด้วยนะก่อนเอาเข้าไปอ่ะ
ไม่หรอกนะแม่เช็ดก่อนเอาเข้าปาก
จำได้ไหมครั้งก่อนนู้นน่ะ ขนติดฟันแม่พ่อยังช่วยดึงให้เลย
ก็คราวที่แล้วขนมันเยอะนี่ อร่อยดี เออ ว่าแต่คราวที่แล้วพ่อซื้อมาจากไหนอะ อร่อยดีนะลูกใหญ่ด้วย
อ๋อพอดีมีรถวิ่งผ่านหน้าบ้านเราพ่อวิ่งไปเรียกเกือบไม่ทันแน่ มาไกลเลยนะมาจากสุราษฎร์นู่นน่ะเงาะโรงเรียนแท้ด้วย
อืมอร่อย
ดีครับ คุยกันให้เป็นเรื่องธรรมดาแบบเนี้ย
โอ้โหพ่อทำไมของพ่อใหญ่จังอะ มีขนเยอะด้วย
แล้วของแกล่ะ เออ เล็กจริงๆว่ะเล็กกว่าของพ่อเยอะเลย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ลองหาดูใหม่ เดี๋ยวก็เจออันนี้มันใหญ่กว่าของพ่อ
ดีครับ คุยกันให้เป็นเรื่องธรรมดาแบบเนี้ย
รอบเดือนนี้มายังอะลูก
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาเยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะ
ถ้าเยอะก็จัดการให้เรียบร้อยซะล่ะ เออว่าแต่มาเมื่อไหร่อะ
มาเมื่อกี้ค่ะ ไปรษณีย์เพิ่งมาส่ง มีทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตด้วย
ถ้าเยอะก็จัดการให้เรียบร้อยซะล่ะลูก
ดีครับ
ค่ะ
คุยกันให้เป็นเรื่องธรรมดาแบบเนี้ย
ไปไปกันพ่อ
เตรียมของครบแล้วนะ
ครบแล้วครับ
โอเค แล้วทริปนี้มีเพื่อนคนไหนไปด้วยมั่งเนี่ย
ไปกับเพื่อนที่คณะพ่อ พวกไอ้นนท์ไอ้หนุน ไอ้หมอกอะไรพวกเนี้ยพ่อ
อืมแล้ว น้องมิ้นแฟนแกไปด้วยป่ะ
ไปสิพ่อ
ถ้าอย่างนั้น รอพ่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา อ่ะ พ่อให้ เตรียมตัวไว้ก่อน
โหอะไรเนี่ยพ่อ
พ่อรู้ว่าพวกแกน่ะรักกันแต่มันก็ต้องรักกันบนความรับผิดชอบไง
เอาจริงดิพ่อ
จริงดิวะ
โอเค
เอาไปพร้อมนะไปแล้วนะ
ไปเลยพ่อ
ดีครับ สอนให้ลูกรู้จักเตรียมพร้อมไว้ก่อน